ฮัลโหลฮัลโหล สสวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกา ไลฟ์มาหรือยังเอ่ย อาจจะมีเสียงพัดลมนิดหน่อยนะครับ ขออภัยจริงๆ เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยนะครับ เอาเอาไม่ใช่ฮะ อืม มาหรือยังเอ่ย มีถ่ายทอดหรือยังเนี่ย มันก็ขึ้นว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมใหม่นะ เดี๋ยวผมกลับไปดูบ้านของผมก่อน เกมใหม่ที่กำลังมาแรงตอนนี้ จากตอนแรกที่ผมคิดว่าจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ทนกระแสไม่ไหวเดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อย โอ้เสียง เกมน่าจะดังไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนะครับผม เกมใหม่นะ เสียงหลี กำลังมาแรงตอนนี้ อ่ะ เสียงน่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ทนกระแสไม่ไหว ขอเช็คเสียงหน่อย โอ้เสียง เกมน่าจะดังไปหน่อย ดังอยู่ไหมวะ แป๊บนึงนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับ ค่อยว่ากัน <laughs> ก็จะมาเปิดหาเอสเปรสโซ่ ผมอยากได้เอสเปรสโซ่อ่า สักหนึ่งดาวครับผม หนึ่งดาวกำลังดีเลย มีอยู่หกพันเนี่ยแหละ หกพันเพชรพอแล้ว ก็เพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่นได้ไม่กี่วัน เล่นได้ประมาณ น่าจะ เกือบสองวันมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อะไรอะไรก็ยังไปไม่ถึงไหนอยู่ แต่แวะมาเปิดกาชา มาแวะมาเปิดกาชาสักนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ไม่ต้อง พูดพูดพร่ำทำเพลง ก็ความจริงอยากได้ทับทิมนะ แต่ว่าผมเอาเอสเปรสโซ่สักหนึ่งดาวดีกว่า เปิดหกพันแล้วกัน โอเคนะครับ ไป ไปเลย อ้าว มีลุ้นไหม โอ้ เกลือ โอ้ จบเลย คลิปนี้มาไวเลย โอ้โห อึ้งเลย มาถึงก็เกลือโชว์ไปหนึ่ง โอ้อยากจะ skip มากเลยเนี่ย แต่ปวดใจ เดี๋ยวหลักของผม ผมจะไม่ค่อย skip เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เราเปิด เราเปิดไม่เยอะไง ขอที่มีเศษไหม โอ้ อะไรเนี่ย พวกพวกแรหมดเลย แรผมไม่ไม่ได้ใช้เลย คือผมอะ ตัวแท้งมีแล้วรถรถนมมีแล้วชาเอมมีแล้ว ชาเอมหนึ่งดาวอ้าวโอ้โหได้มาหกเม็ดเอง โอ้โห มันได้มาแค่นี้เองเหรอ แล้วคิดดูมันต้องการหนึ่งดาวมันต้องมันต้องการสามสิบอะแล้วไอ้ร้านไมเลดอะ มันแลกมากสุดผมผมผมไปดูมันก็แค่เก้าเองอะ โอเค ต้องโชว์เกลือไปอีกว่ายังไง มีลุ้นไหม โอ้ เกลือโอ้ อะไรวะ พอไลฟ์สดแล้วเกลือ ความเกลือมา คลิปนี้จบไวเลย โอ้ ตายแล้ว โหเล่นมาด้วยความยากลำบากมันไปในพริบตาเดียวโหนี่เออว่ะมันเข้าใจแล้วมันมันมันหงุดหงิดมันหงุดหงิดนะไอ้พวกแบบ ตัวที่เราไม่อยากได้อ่ะ โอ้ epic เศษออกมาเต็มเลย เนี่ยเออมันเราไม่ได้ใช้อ่ะ เราอยากได้เป็นสัก ผมไม่ได้ใช้เลยคนอื่นเขาไปกันสี่ห้าดาวแล้วว่ะเอพิโซเนี่ยผมยังไม่มีสักดวงเลยเนี่ยโอ้โหเกลือเกลือ โอ้โหเกลือโชว์ครับ โอเค วันนี้ก็ จบคลิปครับ คือ <laughs> พูดได้คำเดียว what what the fuck ไปไม่ออกเลยเล่นมาทั้งวันทั้งวันเลยเนี่ยหกพันหกพันเพชรเนี่ย ไม่ออกจริงๆเลยโอ้โหตายแล้วผม เงิบไปเลย โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปตะลุยเก็บเพชรต่อนะครับผม เผื่อจะมีความหวังขอบคุณมากครับผม มาไวไปไวครับวันนี้